คณะสามเณรของหลวงพี่เนี่ยมีความพร้อมเพรียงกัน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆพระอาจารย์ท่านก็จะฟิกให้เลยว่า เราต้องมีของแค่นี้เท่ากันต้องมีความสามัคคีกันมีของเท่านี้ เราจะต้องนอนเวลาเท่านี้ ทำอย่างนี้เหมือนกันตื่นเช้าขึ้นมาตีสี่สี่สิบห้า มาทำภารกิจส่วนตัวล้างหน้าแปรงฟันตีห้านั่งสมาธิหกโมงเช้าเราตั้งแถวไปฉันมันมีความพร้อม
ครับ ครับ
มันมีความพร้อมเพรียงกัน มันก็เลยทำให้มีความสุข
ครับ
ส่วนธรรมะนั้น เป็นเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก่อนที่หลวงพี่จะได้มาอุปสมบท อุทิศชีวิตในวันวิสาขบูชา พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้เมตตาให้พวกหลวงพี่ ได้เข้าไปปฏิบัติธรรมกับท่าน
ครับ
หลวงพี่ ก็คิดว่าพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าใจหยุดนิ่งไม่มีจริงๆ
อ๋อ สาธุครับ
เพราะว่าเมื่อใจเราหยุดนิ่งแล้วเนี่ยมันมีความสุขอยู่ภายใน
ครับ
มันไม่อยากได้อะไร มันไม่อยากได้อะไรมันมีแค่ว่ามีแค่บาตรมีแค่จีวร มีแค่สังฆติเราก็อยู่ได้
ครับ
ด้วยตัวของเราเอง ไม่มีเครื่องมาผูกมัดไม่มีเครื่องพัฒนาการใดๆใช่
ครับ ซึ่งความสุขนี้คงต้องเปิดโอกาสสำหรับผู้ที่ได้โอกาสมาลองศึกษาดู
ต้องมาลองสัมผัสกันดู
ครับ พระอาจารย์ครับแล้วทำไมถึงต้องหนึ่งพรรษาด้วยครับ หลายท่านผู้ชายผู้มีบุญเนี่ยนะครับ ผู้ชายแมนๆนี่บอกโอ้มันนานเหลือเกิน ในมุมมองพระอาจารย์มองระยะเวลาการบวชโดยเฉพาะหนึ่งพรรษาที่มีคำกล่าวว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายต้องบวชให้ได้อย่างน้อยหนึ่งพรรษาเนี่ยพระอาจารย์มีมุมมองอย่างไรครับ
หนึ่งพรรษา บวชหนึ่งพรรษาเนี่ยเราสามารถศึกษาพระธรรมวินัยได้เข้มข้น แล้วเรายังเอากลับไปใช้สอนตัวเองได้
ครับ
ในความเป็นคฤหัสถ์ของเราได้ด้วย
อยู่ยากไหมครับ พระอาจารย์ครับ ชีวิตความเป็นพระบางคนก็เป็นกังวลอยู่ครับ แล้วยิ่งบวชให้มีคุณภาพ ไม่ใช่บวชไป ตามประเพณีตามวัฒนธรรมแต่บวชเพื่อที่จะยกฐานะของตนให้เป็นพุทธบุตรที่มีคุณภาพ โดยหลักสูตรของโครงการก็จะจัดเอาไว้อย่างลงตัว ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้ผ่านพ้นตรงนั้นมาด้วยเนี่ยนะครับ ยากไหมครับกับการใช้ชีวิตของความเป็นพระ
ถ้าจะบอกว่ายากไหมก็ยากแต่ว่ายากพอสู้มันเป็นความท้าทาย
ครับ
มันเป็นความท้าทายที่ลูกผู้ชายน่าลอง
นี่นะความท้าทายที่ลูกผู้ชายนั่นอย่างอื่นยังท้าทายได้เลยนะครับ
<laughs> ใช่ ใช่
ฮะ
อ่าอย่างอื่นความเร็ว ความท้าทายอย่างอื่นท้าทายความเร็วท้าทายความกล้าอะไรแบบนี้
ท้าทายอบายครับ
อ่าท้าทายอบายเรายังกล้าท้าทายแต่ว่าเรามาท้าทายกับสิ่งที่เป็นบุญกุศล
ครับ
สิ่งที่มันเขาเรียกว่าวัดใจเราวัดกำลังใจเรา
ครับ
วัดกำลังใจว่าเราเนี่ยจะทำได้หรือเปล่าอ่าเรามันน่าลองนะ
ครับ
มันน่ามาลองว่าจิตใจเราเนี่ยจะสูงส่งแค่ไหน เราจะฝึกใจของเราได้ มากน้อยแค่ไหนอ่าเรามาลองมาวัดใจกันดู
ครับ ครับผมพระอาจารย์อยากฝากอะไรไปถึงผู้ชายแมนๆที่มีโอกาสได้บวชครับ
อ่า สำหรับผู้ชายแมนๆที่มีโอกาสได้บวชหลวงพี่ก็ขอเชิญชวนมาบวชกัน ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย บางคนก็อาจจะเคยทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจ
ครับ
บางคนก็ยังไม่ได้ทดแทนพระคุณท่าน เราก็ใช้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงสำคัญหนึ่งพรรษา แล้วช่วงในพรรษาเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ น่าปฏิบัติธรรมเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝน
อากาศดีนะครับ
อาอากาศดีน่าปฏิบัติธรรม
ครับ
เราจะได้มาบวชเนี่ยเพื่อเอาบุญให้กับโยมพ่อโยมแม่ปิดอบายให้ท่านได้เลยนะการบวช บวชเป็นพระเนี่ยปิดอบายให้ท่านได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่ เรา จะหมดลมหายใจ เราควรทำสิ่งที่ดีให้ คุณพ่อคุณแม่ได้ภาคภูมิใจด้วยการบวชเป็นพระ เราไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเป็นเจ้าของลมหายใจ นี้เนี่ยได้นานสักเท่าไหร่
ถ้าเกิดเราบังคับได้ก็คงไม่มีคนต้องตายนะครับ
ใช่
ก็บังคับให้มันหายใจต่ออันนี้บังคับไม่ได้เนี่ยสิครับ
อันนี้มันบังคับไม่ได้ครับ
ครับ
แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่า โยมพ่อโยมแม่ของเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยจะเป็นเจ้าของลมหายใจ นี้เนี่ยได้อีกนานเท่าไหร่
ใช่ครับ
เผื่อท่านท่านละโลกไปก่อนเราไม่ได้บวชให้ท่าน ชาตินี้เสียดายแย่
ครับผม
แต่ว่าช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เราจะได้ทดแทนพระคุณมารดาบิดา ผู้ที่ให้กำเนิดกายเนื้อเรามา เพื่อให้เรามาทำความดีแบบนี้
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็มาบวชกันเพราะว่าเราได้โอกาสบางทีเนี่ย ท่านที่เป็นอุบาสิกาเนี่ยก็อยากบวชใจแทบขาดนะแต่ว่า ไม่มีโอกาสเพราะว่าบวชไม่ได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสเรามีสิทธิ์อย่านอนหลับทับสิทธิ์มาใช้สิทธิ์กัน
ใช้สิทธิ์นะครับ
มามามาบวชมาค้นหามาแสวงหาความสุขแบบพระว่าความสุขแบบพระมันเป็นยังไง
ครับ ครับ
บางทีหลวงพี่พูดไปเนี่ยเราก็เออพอเข้าใจนะแต่ว่า แต่ว่ามันมันไม่เป็นเองถ้าเราเข้ามาสัมผัสแล้วเราจะรู้ว่าสุขแบบพระนั้นเป็นอย่างไร
โอ้นะครับพระอาจารย์แล้วในส่วนของผู้ที่ทำหน้าที่กัลยาณมิตรอยู่ในขณะนี้แล้วครับไปบอกให้มาบวชกันเนี่ยพระอาจารย์อยากจะส่งกำลังใจอะไรไปบ้างครับ
ทั้ง ยอดกัลยาณมิตรทั้งหลายแล้วก็อุบาสกอุบาสิกา ที่ทำหน้าที่อยู่ตอนนี้หลวงพี่อยากให้พวกเรา ตั้งใจทุ่มเท ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจไปชักชวนญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนของเราที่เราเคยรู้จักนะมาบวช
ครับ
ให้เป็นประวัติศาสตร์ชีวิต ของเราว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเนี่ย เราเนี่ยได้เป็นส่วนสำคัญที่ เป็นส่วนสำคัญในการจรรโลงพระพุทธศาสนา ให้รุ่งเรือง บนผืนแผ่นดินไทยอีกครั้ง
ครับ
มีคำกล่าวบอกว่า รัตติกาลผ่านไปไม่หวนกลับ ยมุนาไหลลับไม่กลับหลัง พบและพลากจากกันไม่จีรัง สิ่งที่หวังฝากไว้คือความดี เราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะจบลงเมื่อไหร่แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือฝากความดีไว้ บนโลกนี้ ให้คนได้จดจำแล้วก็เป็นบุญกุศลติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติเมื่อเราได้นึกย้อนกลับมาทีไรเนี่ย
ครับ
เราก็จะรู้สึกปลื้มปิติใจกับสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้
ครับผมวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ไปอย่างสูงนะครับที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการและให้ข้อคิดส่งพลังใจให้เราได้ออกทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่และเบิกบานใจขอกราบขอบพระคุณและขอกราบอนุโมทนาบุญทุกบุญกับพระอาจารย์ด้วยนะครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
คุณผู้ชมครับพระอาจารย์ให้ข้อคิดนะครับ การบวชเป็นสิ่งที่ท้าทายที่ทุกผู้ชายต้องมาลองนะครับพระอาจารย์บอกว่าสิ่งที่ได้กล่าวไปนั้นบางทีแล้วก็เล่าบอกไม่หมดหรอกครับต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองและที่สำคัญพระอาจารย์ท่านให้ข้อคิดนะครับว่าเราเนี่ย เหมือนลมหายใจเป็นเหมือนเหมือนของเราจริงๆนะครับเมื่อกี้ก็ได้คิดเหมือนกันเออจริงๆงั้นเราก็บังคับให้หายใจไปสิครับแต่บางทีเราบังคับไม่ได้นะครับหายใจเข้าไปแล้วไม่ออกก็มีปัญหาหายใจออกไม่เข้ากลับไปใหม่ก็ก็เดสมอลเล่ไปอีกเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยแปลว่าชีวิตของเราเนี่ยมีระเบิดเวลาติดอยู่กับตัวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตูมตามขึ้นมาวันไหนวิบากที่เราทำเอาไว้เนี่ยมากน้อยขนาดไหนเราไม่ทราบแต่สิ่งสำคัญคือบุญกุศลที่ต้องเพิ่มเติมทับทวีติดเทอร์โบให้วิบากกรรมในฝ่ายอกุศลกรรมนั้นไม่สามารถที่จะตามติดมาได้นะครับแล้วก็เรียกว่าเรามาบวชเปลี่ยนชีวิตปิดอบายแล้วก็นำบุญนี้นะครับทดแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่บุพการีผู้มีพระคุณบุคคลที่เรารู้จักถือได้ว่าเลือดเนื้อชีวิตจิตใจที่พ่อแม่ให้มานี้ก็นำมาสร้างความดีมาบวชบูชาพระคุณของท่านและที่สำคัญถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็ถือว่าท่านจะได้มีโอกาสรับบุญใหญ่ในการที่จะมาเวียนประทักษิณถวายบาตรอัฐบริขารต่างๆนะครับแล้วก็ได้เห็นภาพของพระลูกชายแม้ท่านละโลกไปบุญกุศลนี้ยิ่งใหญ่มหาศาลที่จะถึงท่านให้ท่านมีความสุขยิ่งขึ้นไปในสัมปรายภพอีกด้วยนี่คือสิ่งที่เรียกว่ายิ่งฟังยิ่งปลื้มใจนะครับแต่ความปลื้มนี้อย่าเก็บไว้เพียงลำพังบอกต่อไปถึงเหล่าผู้ชายแมนๆให้ได้มาร่วมกันอุปสมบทหมู่ในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา หนึ่งแสนรูปทั่วไทยนะครับซึ่งตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะครับจนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับแล้วก็การอบรมจะมีขึ้นในระหว่างวันที่เก้ากรกฎาคมถึงวันที่แปดพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บวชฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง call center ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือสามารถเข้าไปดูข้อมูลดาวน์โหลดข้อมูลที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำคำท่องขานหน้าคำขอบวชต่างๆด้วยนะครับท่านที่ตัดสินใจที่จะบวชก็สามารถศึกษาข้อมูลได้หรือว่าท่านที่ตัดสินใจไปแล้วนะครับแล้วก็อยากจะได้ข้อมูลต่างๆก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้เช่นกันครับสามารถสมัครบวชออนไลน์ได้ด้วยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม วาย เซ็นเตอร์ ดอท คอม ทั้งหมดนี้คือสรรสาระดีๆที่รายการ DMC Guide นำมาฝากคุณผู้ชมกับบรรยากาศการทำหน้าที่ของนักรบจักรพรรดิติดตามผู้มีบุญได้มาร่วมกันสั่งสมความสุขที่พระอาจารย์ได้กล่าวไว้ครับเป็นความสุขอย่างยิ่งเป็นความสุขที่ไม่มีสุขใดจะเสมอเหมือนแต่สิ่งสำคัญก็คือสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ทำให้เกิดสุขครับและสร้างความสุขเป็นทีมมุ่งสู่เป้าหมายพร้อมๆกันวันนี้ผมองอาจ ทวนิธาและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับต้องการแนะนำรายการ DMC Guide ติดต่อกันได้นะครับทางอีเมล dmc guide แอท จีเมล ดอท คอม วันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ